แล้ว
สามสิบจ้ะ
ใต้น้อง
สบาย
บางแรกเนี่ยมันไปลง YouTube ได้บ่
ได้นี่ไม่เอา
ไปไปลงลงของแม่บ้าน
ได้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 
ได้ต้มอึ่งได้ต้มอึ่ง
สวัสดีครับ ได้กินอึ่งอภินันทนาการจาก
ยังบอกเด้อ
จาก
พี่เมียน
พี่แมน
พี่แมน
มณีวัน
มณีวันคุณเจ้าของคนอยู่ทั้งรถ
มณีวัน ก็เดินใส่อยู่ว่า
ไอ้นักว่าเป็นเมาไข่อึ่งหมดเลยกิน
ลูกสาวเขาได้กินกันได้นี่กันไหน ยังเอาถ้วยอยู่หัน
เอา
นั่งท่านได้มีเวลากิน
เดี๋ยวเอาไส้แอบไปเพื่อกับไปอุ่นน้ำเซเว่นให้เขา
คือว่าไปกินอ่านเมื่อไหร่กับวันเมื่อคืนก็ว่าไปกินอยู่เซเว่น
ไปเขาเวียบไปพร้อมเรียกไปขอให้สองแค่แล้วเด้
เนี่ย
กับไปพ่อเจ๊เอฟซีอุ๋งอิงเนี่ยเขาไปเว็บให้ปั๊บเลย
โอ้
กินร้อนๆแล้ว
เอาตัวบึ้งไปใส่เซเว่นอีก
คนดังอยู่ไสกัน
ไปไหน
ลุงเอียงเหรอ
ว่า
ไปไปใส่ก่อน
ไป
ใส่
ไอเว็บ
ขอ
แอบไปก็อยากกินร้อนๆนะก็เด็กก็ไป
ใส่กระติบ
ไปถามเพิ่นไปเซเว่นได้ก็มีที่เอฟซีอยู่กินเพิ่นก็เวียบให้ปั๊บเลย
บ่
ได้กินร้อนๆแล้ว
เขาเจ้าจนว่าเป็นเหตุการณ์ประจำเนี่ยตัวบึ้งหนาเซเว่น
อ่ะกิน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 ไม่อ้าย
มาไปเรา เออเฮ้ยมากินของน้ำเขาเนี่ยมาแม่
ไปหยุดเอาต้มอึ่งมาสู่พ่อเสี่ยวกิน
เออ
ต้มเบื้องแม่ต้มเบื้อง
ต้มเบื้องแม่ได้กินมาเด้เอาเลยครับขอบคุณอาจารย์
แสดงว่ากุญแจรถเขาอยู่ในนั่นเด้
เอาจะมาเลื่อมอยู่ในรถอีกสิบัดนี้โอ้
ล็อกเราบ่ล่ะล็อกเราบ่
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
แต่พอเป็นหยังทั้งหลังมันเปิดได้อยู่
สูด
พยายามบ่ล็อกทั้งหลังบ่หยังบ่ค่อยคนขี้ลืม คันมันลืมไว้ในหันกับจังหน่อยๆก็
โอ้เดี๋ยวก็หมดหนี้หมดสินดอกเอ้ย
สูด
แม่น
คันพี่น้องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
โอ้สาธุนำเด้อ
เมตตากรุณาอุเบกขา
เอามาแม่
มาแม่เสีย
เอาพี่ดา ต้มเบื้องแม่
มาแม่พ่อ ต้มอึ่งมาแม่ อิ่มแล้วบ่
ก็อยากว่ะ
อิ่มแล้วก็เลยบ่อยาก แสดงว่าอิ่มแล้ว
อันนี้ก็ฮวกอยู่นั่นบ่เนี่ย
แม่น
นี่แหละ
แซ่บอยู่เด้เสีย
ครั้งแรกในชีวิตนี่
สิซิมบ่
ได้ยินแต่ว่าหมกฮวกหมกฮวกเจ้าบ่มีคนเฮ็ดให้กินจักเที่ยเพราะว่าทั้งบ้านกับ ถามว่านิยมบ่ก็บ่ค่อยบ่ค่อย
ก็บ่ เขาเจ้าว่ากินเพิ่นว่ากินบ่
มีใครบ่ ก็มีคนกินอยู่นั่นแหละหากบ่ค่อยมีขาย
อย่าง นี่
ขออนุญาตเจาะไข่เด้อ
เราจะยกไปหมดตัวหล่นตัวแล้วมากินกับใคร
โอ้ย หนามึนไหม
อย่าสกินตะไคร้คือเด็กน้อย
หนามึนไหม
ไม่ได้แบบ
ดีเอ็นเอมันก็คล้ายๆมื้อนี้เนาะมันก็มาจากมื้อนี้เนาะ
แม่น
แต่มันบ่มีดูกมีหยังเนาะ
มันอันอันเดียวกัน
ค่อยไปเลย
ตั้งหลักบ่ทันเลย
นี่แหละครั้งแรกในชีวิต
กินอยู่บ่ต้มมือ
มันก็สิบ่แซ่บคือมันสดๆดอกเนาะเพราะว่าเขาอัด
กินผมกินทุกอย่าง
อัดแข็งว่ะ อัดอัดน้ำแข็ง
มันบ่แซ่บคือสดๆบ้านเฮาเนาะ
แม่นเพิ่นเขาเจ้าอัดแข็ง
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำบ่กินจักของ
ครั้งแรก ครั้งแรกเสี่ยนนท์พะนะพี่น้อง กินหมกฮวกกินฮวก
ไปนี่ได้ตัวอย่างคือกัน
สัตว์ปีกก็บ่กินแต่เครื่องบิน
บ่กินแต่สุนัข
<laughs>
อันนั้นบ่แน่เด้ว่าเราเป็นแดดเดียวมา
ว้าย เอาตัวให้กินแต่นึงกับตายวะ
ตักน้ำแล้วก็มาเนี่ย มีแบบน้ำกิน
มันแช่ไว้อยู่ตัวมันยังบ่บ่
นี่บ่เอาจะขวดนะ
ยังบ่ละเสีย
ได้รู้รสชาติได้แล้วบ่เนี่ย
โอ้คือคุยหน่อยแท้ มันสะอาดได้ครับพวกมันจะไปกินนี่อย่างเนี่ย
เดี๋ยวอันหมู่ว่าสิให้น้องอุ๋งอิงเส้นใส่แบ่งให้อยู่ว่าซั่นเจ้า
มือสังหารศาสตร์เกือบขาดเครื่องมามือสังหาร
เนี่ย
ซับบักทุเรียนนี่
เออ
เอาวังบายบ่
สาบักทุเรียน
เอาตุ เบาตุ้ยเอาทุเรียนมาให้ปอกไว้มันซับขาดเจ้าของขาดอยู่
<laughs> เมื่อจังหัน
ครับที่ไหนมันไม่ได้สาบไปเดี๋ยวคือเรื่องเขาเกลียดเราเลย
<laughs>
ฟานกินขึ้นบกม่วงนี่
เราคุยครับยังไงมันสิหูจักรสชาติ
อย่ายิ้มแยะๆยิ้มอีหลี
โอ้ยอย่าไปบีของม่วงกรุ๊บเลยหรอก
ผู้หญิงยังว่า
ขา ขาคือตีคักแท้
เจ๊ขอโทษเด้อเจ๊หิว
<laughs>
เอ้า กุ้งแม่เฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็กินตัวอ้าย
แช่เย็น
เจ้าก็มากิน
บ่กินบูดมันเน่าแน่ บ่กินมันเน่าแน่
เอาให้เด็กน้อยโลดซะเนาะ
มามาฉันสิกิน
นั่นเอา
นั่น
ปล่อยบ่ปานใดเด้กับกุ้งอีหลีกินได้อยู่ตัวหนึงสองตัวพอ
<laughs> เนี่ย
คันเป็นเนี่ยเป็นใครคืออยู่ที่
เนื้อเป็นหอยแครง
เอาปอก
ครับหอยสับ ที่คอยบอกเขาว่าให้ซื้อหอยแครงมาฝาก
อันนี้ก็
ดูจวดจวดโอ้ย
อุ้งยิงว่าเอ้ยขอโทษเด้อเอ้ยอยากเอ้ยหิว
เจ๊หิว
อันนี้ก็อยากพ่อขอโทษ พ่อหิว
ไปก็ได้อีหลีล่ะ
พ่อขอโทษเด้อพ่อหิว ไปหาหยังนั่นหาของห้างบ่
เก็บขวดด้วย เก็บขวดขาย
<laughs>
ใต้ร้านบ่ได้เด้ เก็บขวดขาย
แต่คนหลายแท้ๆก็บ่ได้เด้เงิน เข้ามาบ่ได้
มันอยู่เด้ล่ะว่างหัน
เอาไปนี่ เอาเจ้า
แกเอาเนี่ยไปถือเหรียญมาว่าโดดโดดเนี่ย อุ๋งอิง ระเบิดว่าซั่น
<laughs> ระเบิด
เอาไว้นี่นี่ล่ะ ลูกสาวบายให้แล้ว จับเล่นให้แล้ว
เออมานแล้ว
อยู่ในนี่ล่ะ เดี๋ยวบี้อย่ามาลักของข่อยเด้อ
ขอ ก็ขอบารมีลูกสาวนี่ล่ะอ้าย
เอออย่ามาลักของข่อยเด้อข่อยอยู่ในนี่
วันนี้แหละมื้อเช้าโทรมาผมเอานะหนึ่งล้านเดี๋ยวว่าเด้
ล้านหนึ่งแสนสองแสน
ล้านสองแสน
มันจังสิได้ลูกสาวนำ
เอาเอาไม่ได้บอกเอามา
ว่าประกาศแล้วประกาศเมื่อนี่
สาธุ
ถ้าหมดให้เลย
เสียเจ้าพลาดแล้ว
ผมให้เลยปกติล้านสองผมว่า
เจ้าพลาด
มุ่งมาปิดการขาย บ่เอา แล้ววันนี้ประกาศอีกแล้ว ล้านสองเราให้เลยให้เขาหมดล้านหนึ่งไปเลย
ให้เลยล่ะ
พี่น้องสิมีพวกบ่น้อพี่น้องว่าจังใดก็ขอให้มีเด้อคำมอดสิได้หมดหนี้หมดสินพี่น้องมาเม่น
จ้า
ให้อีหลี
พี่น้องเม่นในคลิป
อ่า แต่เขาหมดก็บ่เคยเห็นผ้าห่มพื้นนั่นเด้
ได้
บ่เหลว
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะเห็นไป
เสียพี่ก็เห็นในคลิปล่ะ
เห็นของแท้แล้วเราลงไปเบิ่ง ใส่ไงการอีหลีวะ
ลงไม่เบิ่งอยู่ไส
ฮะ
อาจารย์พี่ เจ้าเห็นอยู่ไส
จะเอาลงไปเบิ่งไหมแต่รุ่นเหรอ
เออ
เอาใส่ตำบักหุ่ง
เนี่ย
แต่บักฮวงบ่มี
เอาคนสิมากินตำบักหุ่งแหม
อันไหน
<laughs>
มีแต่กุ้งเลย
ตำบักหุ่งวะนะ
กินบ่กุ้งน่ะ
กุ้งกินกุ้งอยู่ติ
มีแม่น้ำแซ่บ
กุ้งกินกุ้งอยู่ติวะนะ
อหย่างโอ๊ยอ้อมหวก
เสียนนว่ากุ้งกินกุ้งอยู่ติวะนะ
บัว บ่อยาก
กินตำบักหุ่ง
เออ
โอ้ยบ่มีทำได้ เขาเอามาให้อยู่แต่ว่าไปให้ครัวหมดแล้ว
อุปกรณ์การแสดงเก็บแล้ว เป็นระเบียบเรียบร้อยก็หนูอีก
เก็บเอาบ่แม่แบบดิอยู่ในนี่มีหมดตัวแนวเลย
<laughs>
เนี่ย
เครื่องครัวเพิ่นมีหมดตัวแนว
เชียงขั้วเพิ่น
เตา
เก็บรถที่ให้
เตากงเตาแก๊ส
เอามาก็เอามาเพื่อหมู่เพื่อพวกผมน่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าหนูสิซื้ออันนั้นมาพ่อ
นี่
กินจุบ่
โอ้ยบ่เหลือเนี่ยโต้ตอน
หมดตอนนั้น
ว่า
แล้วเจ้าของสูตรสมครับขั้นสม
เนี่ย
นี่
ซื้อซื้อเนื้อไหมแล้ว
เจ้าของสูตรอีกต่างหากเอาเนื้อไหมแล้วขั้นสมใหม่
ขั้นตรงแม่
เดี๋ยวมื้อหลังผมสิเฮ็ดส่งให้
โอ้ยเดี๋ยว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 พอกันมื้อหน้า ไปซื้อเนื้อนี่ซื้อเทละ
โอ้ยข่อยลืมกุญแจไว้อีหลีเด้อ
สิบโลเทละห้าโลหกโลเขาถามว่าไปเฮ็ดงานหยังเอาไปกิน
แล้ว เอาเนื้ออย่างไรสร้างมันเกิดแล้วจีล่ะ เอาเป็นเนื้อสันเนื้ออย่าง
มาหนูใส่บุญ
เนื้อสันกับเนื้อขาครับอย่างใดอย่างหนึ่ง
เนี่ย
อย่าเป็นอย่าเป็นเนื้อติดมันเด้อถ้าเฮ็ดต้ม
โอ้ยเดี๋ยวสิสั่งเขา เอาเนื้อสัน
เนื้อสันกับเนื้อขาก็ได้ บ่สันกับขา
โอเคโอเค โอเค
สันนอก
รู้แล้วบัดนี้เดี๋ยวเสียไม่ขั้น
สันนอกสันในได้หมด
ขั้นสม ห่อใบตองวะคือเราคือทำคือใส่ถุง
ปกติห่อครับ
ว่า
ห่อใบตองจะดีที่สุด
ว่า
ผมเฮ็ดได้แต่เขาโรงพยาบาลน่ะมันหาใบตองง่าย
เอ้าแต่เขาคือเห็นเขาใส่กระปุกแม่ไอ้
มันกระปุก
กระปุกมันสะดวก
มัน มันแล้วแต่
อันมาเฮ็ดอยู่เนี่ยก็สิได้ใส่กระปุกแล้วจะหากระ
สมตอนแหม
จ้ะ
จะเห็นเป็นวะ
เฮ็ดเป็น
โอ้ยเดี๋ยว รู้แล้ว
เพื่อนเราซื้อแค่ อยู่แต่ ไปโคราชเอาเนี่ยไว้มาบัดนี้
เออ
ไปเฮ็ดหยังมาคือหน้าขาวบ่ลอนไปแล่นใช่ปะ
จังว่า
โอ้ก็ใส่ครีมไปโจนั่นแหละ
บ่ครีมอิหยัง
เขามีครีมกลางคืนครีมกลางวัน
อ้าว
ทาได้มัดโดนไปแล้วเหรอ
ไม่
ก็ได้ท่าตาเสียนั่นแล้วลูกน้องผู้อื่นคือบ่ได้
เทอมนี่มันบ่
แม่น
ท่า
เอาเพิ่นกำลังที่เฮ็ดแบรนด์สาวน้อยนะแต่ว่า
เนี่ย
เบิดวงนี่มีแต่ผมกับโจใส่สองคน
แม่นบ่บัดนี้
เพิ่นบ่กล้าให้ผมใส่
ข่อยนี่ล่ะสิใส่น้ำอีกผู้หนึง
คันพอหยุด เอาไว้พอหยุดใส่ ย่านขายดีโพด
พออยู่หน้าขาวนี่ขายดียังคะ
<laughs>
บ่พออยู่แล้วหน้าแจ้งอยู่แต่ว่า
กินไปกูต้า
แต่ว่า เย็นเนี่ยมันน่าเกลี้ยงเนี่ย
แมน
อีหลีเนี่ย
กินแต่บ่ได้หลายซองดอก
เมื่อกี้มันสิ มันสิแหล่มันสิซ้ำแล้วผมลุยแดดนะผมบ่ได้คือหมู่น่ะ
แม่นแม่น แม่น
บ่ได้อยู่ในห่มน้ำหมู่จังมื้อแหม
แล้วงั้นยังออกมาอีกแล้วบัดนี้
เปิดประตูได้มันล็อกประตู
ฮะ